สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำ พระปิดตา อุตตโมนะครับ ของหลวงปู่ผ่านนะครับ วันนี้ก็ผมได้ ทำการเช่ามานะครับ อันนี้จะเป็น เนื้อทองแดงนะครับ ปิดตายันยุ่งครับ ปิดตาอุตตโม อันนี้จะเป็น เบอร์ สิบเจ็ดนะครับ สวยๆ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ นี่เป็นชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการจะตอกโค้ดตอกเลขนะครับ นี่เป็นเนื้ออ่า นี่เป็นเนื้อนวะนะครับ ชุดกรรมการนะครับ เบอร์สิบเจ็ดเหมือนกัน สวยครับ เอกลักษณ์ศิลปะ การแกะบล็อก การปั้นนะครับ สวยครับ นี่ครับดูอีกองค์ อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับทองเหลืองกรรมการจะค่อนข้าง จะออกผิวแบบแบบนี้นะครับจะไม่ออกเหลืองนะครับถ้าเป็น ทองเหลืองกรรมการ สิบเจ็ด ต่อโคด ยันยุ่ง ปิดตาอุตตโมหรือปิดตายันยุ่งนะครับ ได้มาสามองค์นะครับ ส่วนนี้จะเป็น ปิดตา เมกสิทธิ์ครับเนื้อเมกสิทธิ์ ของ หลวงปู่ผ่านเหมือนกันนะครับ หายากนะครับตอนนี้จะสร้างแค่ เก้าสิบเก้าองค์นะครับถ้าเป็นเนื้อ เมกสิทธิ์ เป็นกรรมการสร้างมา แปดสิบแปดชุดนะครับ ประกอบด้วยเนื้อ ถ้าเป็นชุดกรรมการนะครับประกอบด้วยเนื้อเงินนวะ อัปปะก้าตะกั่ว ทองเหลืองทองแดงนะครับ จะมีอยู่หกเนื้อ สร้างแปดสิบแปดจุดนะครับหายากครับ นานๆมาทีนะครับ โอเคครับมีแนะนำเท่านี้นะครับขอบคุณครับ